สวัสดีครับ ทุกท่านที่รอบสุโร Mercedes ผมแม็กซ์ Rungsiwat นะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาพบกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยเพิ่งเปิดตัวนั่นเองกับ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive นะครับ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive นะครับจะมาในรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สี่ นะครับที่เป็นรหัสตัวถังของ E-Class รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับโดยตัวถังของเขาเนี่ยจะเป็นรถแบบซีดาน สี่ ประตูแบบนี้นะครับตามสไตล์ E-Class ที่ทุกท่านคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับโดยมิติตัวถังนะครับความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ สี่จุดเก้าห้า เมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก เมตรนั่นเองนะครับโดยดีไซน์ของ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive คันนี้นะครับจะเน้นความหรูหราเป็นหลักเลย เชื่อว่าหลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยก็น่าจะคิดเหมือนกันนะครับและชุดแต่งของ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive คันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Exclusive Body Styling รอบคันนะครับโดยการตกแต่งของเขาเนี่ยจะเน้นตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับเขาจะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับและจุดเด่นของรถคันนี้นะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับพร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz ที่อยู่ที่ฝากระโปรงแบบนี้ทำให้รถเนี่ยดู classy มากๆนะครับโดยภายในกระจังหน้านะครับก็จะซ่อนเทคโนโลยีไว้นะครับโดยจะมีระบบ Distronic ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับและรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับมาในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะครับโดยไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับจะมี แอล อี ดี Daytime Running ตรงนี้ติดตลอดเวลานะครับไฟหน้าของ E สาม ห้า ศูนย์ Exclusive คันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับที่มาพร้อมกับระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติหรือว่า Adaptive High Beam นั่นเองนะครับเพียงแค่คุณขับอย่างเดียวนะครับไฟสูงไฟต่ำเขาปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ มาในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับสวยมากๆเลยนะสำหรับ E-Class รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับ มาดูที่ล้อแม็กกันก่อนเลยนะครับโดยล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็ก Light Alloy Wheel ลาย ไฟ Twin Spoke แบบนี้จะเป็นสี two-tone นะครับจะมีทั้งสีเงินและก็สีดำโดยจะมาพร้อมกับยางขนาด สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับคาลิเปอร์เบรกเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับที่จะมีโลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้และจานเบรกนะครับจะเป็นจานเบรกที่มีรูระบายความร้อนนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับจะเป็นช่วงล่างแบบ Agility Control นั่นเองนะครับ มาในส่วนของกระจกข้างกันบ้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็กล้องที่ซ่อนไว้อยู่ใต้นี้นั่นเองนะครับโดยด้านข้างนะครับจะมาพร้อมกับระบบ blind spot ให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็น ระบบความปลอดภัยมาตรฐานที่อยู่ในรถเบนซ์ทุกคันเลยนั่นเองนะครับที่จับประตูเนี่ยจะเป็นแบบ seamless door handle แบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ปลดล็อกเนี่ยเขาก็จะยุบเข้าไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราพกกุญแจแล้วเราเดินเข้ามาเนี่ยที่จับประตูเขาจะเด้งออกมาอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็เลยจะทำให้รถเนี่ยดูสวยมากๆเลยนะ เพราะทุกอย่างมันเรียบเนียนไปเหมือนกันหมดเลยนะครับ และคิ้วของตัวรถนะครับก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับแล้วล้อแม็กด้านหลังนะครับก็จะขนาด สิบเก้า นิ้วเท่ากันนะครับ แต่ว่าซีรีส์ยางจะแตกต่างกันนะครับ จะเป็นซีรีส์ สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า นั่นเองนะครับ แล้วด้านซ้ายหลังนี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับ อันนี้จะเป็น สล็อตของที่ชาร์จแบตนั่นเองนะครับ รถคันนี้รองรับได้ทั้งการชาร์จ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ โดย เอ ซี เนี่ยจะรองรับอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี เนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ขนาดแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณชาร์จ ดี ซี เนี่ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และรถคันนี้นะครับสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนั่นเองนะครับ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ อันนี้นะครับคือดีไซน์ด้านหลังของ E-Class ยุคใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็น และอีกหลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์แบบนี้เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ นะครับ มาดูที่ไฟท้ายก่อนนะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบนี้ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่เป็น two piece design นะครับ โดยดีไซน์ของเขานะครับจะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้แยกกันอยู่สองฝั่งเลยนะครับ โดยไฟท้ายทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีโครเมียมบาร์เชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับ และโค้ดของเขาก็อยู่ที่ด้านซ้ายหลังนะครับ เขียนว่า อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Mercedes-Benz ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนของชุดแต่งด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่ง Exclusive Body Styling นะครับ โดยด้านล่างนะครับจะมีโครเมียมบาร์แบบนี้นะครับ เชื่อมระหว่างชุดโครเมียมซ้ายขวานะครับ ทำกับเหมือนว่ารถคันนี้มีท่อแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าท่อของรถคันนี้เนี่ยอยู่ใต้ล่างของตัวรถนั่นเองนะครับ และในส่วนของฝาท้ายนะครับมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access นั่นเองนะครับที่สามารถเตะเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยความจุของฝาท้ายนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะใส่กระเป๋าเดินทางได้แบบสบายๆเลยนะครับ ส่วนเวลาเราจะปิดเนี่ยเราจะเตะปิดก็ได้หรือว่ากดปุ่มตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ มาในส่วนของด้านขวาหลังกันบ้าง ด้านขวาหลังตัวนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันแล้วนะครับ โดยรถคันนี้นะครับรองรับการเติมเบนซินนะครับ เก้าสิบห้า หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ โดยขนาดถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตรนะครับ และยิ่งเราใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ไฮบริดที่วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ยประหยัดแน่นอนนะครับ ภายนอกเรียบร้อยแล้วของ อี สาม ห้า ศูนย์ อี Exclusive เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง จะหรูหราขนาดไหนไปดูกัน และตอนนี้นะผมอยู่ที่ภายในของ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive เรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับภายในบายดูแบบผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและก็ความทันสมัยไหม เดี๋ยวอธิบายฟังว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกกันเลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยหุ้มด้วยหนังรอบคันเลยนะครับ และตกแต่งด้วยลายไม้นะครับที่เป็น Black Open Pore Ashwood นะครับ โดยเฉพาะคอนโซลฝั่งผู้โดยสารนะครับจะเป็นตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ผสมผสานกับ Mercedes Pattern แบบนี้นะครับ โดยในลายของ Mercedes Pattern เนี่ยก็จะเป็นไฟ Ambient Light ด้วยนะ ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ สวยงามมาก โดยช่องแอร์ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ดูทันสมัยตามสไตล์ E-Class ยุคใหม่เลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนัง leather นะครับจะเป็นสี Macchiato Beige แบบนี้นะครับ โดยเบาะคู่หน้าซ้ายขวาเนี่ยเป็นเบาะที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ พร้อมทั้ง Memory Package ได้ถึง สาม Memory นะครับ โดยทั้ง สอง เบาะเนี่ยนะครับมาพร้อมกับเบาะอุ่น และก็เบาะเย็นนะครับ สามารถกดพัดลมเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเป็นคนขี้ร้อนก็สามารถช่วยคุณได้แน่นอนนะครับ มาถึงในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะครับ และพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มด้วยหนัง Nappa แบบนี้จับถนัดมือมาก ต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยเนี่ยคล้ายๆกับรถ Maybach เลยนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็น paddle shift บวกนะครับ ด้านซ้ายเป็น paddle shift ลบนะครับ ส่วนเกียร์อยู่ที่ด้านขวานะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็จอแสดงผลจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นจอที่สามารถเปลี่ยนธีมได้ด้วยนะ อย่างตอนนี้ผมอยู่ในแบบคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นแบบสปอร์ตให้ดู อ่าเขาก็จะเปลี่ยนธีมออกเป็นสีแดงแบบนี้ หรือว่าถ้าคุณอยากเปิดระบบแผนที่นำทางขึ้นที่จอฝั่งนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มาถึงจอตรงกลางกันบ้างนะครับ จอตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Third Generation นะครับที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้แล้วนะครับ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าจะทัชสกรีนแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับระบบแผนที่นำทางแบบนี้จะมีติดตัวรถมาให้เลยนะครับ ถ้าคุณอยากสั่งงานด้วยเสียงเพียงแค่คุณทำแบบนี้ สวัสดี Mercedes
คุณต้องการให้ฉันช่วยอะไร
ไปไอคอนสยาม
โอเค ไปกันเลยฉันกำลังค้นหาเส้นทาง
นี่ครับแค่นี้เขาก็จะหาเส้นทางให้กับคุณได้เลยนะครับ แล้วรถคันนี้นะครับรองรับระบบ เอ อาร์ ด้วยนะครับ เวลาสมมุติว่าเราเราขับไปใช่ไหมแล้วด้านหน้าเนี่ยเฮ้ยเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเนี่ยรถคันนี้เขาจะเปิดกล้องด้านหน้าขึ้นมานะครับ แล้วเขาเขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยเราต้องเลี้ยวซอยด้านหน้านี้นะ มันจะไม่เหมือนปกติที่เราจะต้องแบบว่าดูจากในจอแล้วก็กะเอาว่าเอ้ยตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เขาจะเปิดจอเลยนะครับ จะเพิ่มความแม่นยำในการใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับ และในส่วนของจอนะครับก็จะเป็นจอที่แบบทัชสกรีนได้เหมือนที่บอกไปนะครับ รองรับแอป Mercedes Me เรียบร้อยแล้วนะครับ แอป Mercedes Me เนี่ยก็สามารถปลดล็อกเปิดกระจกเช็ค status ต่างๆของตัวรถได้จากแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับ แอปพลิเคชันถัดมาก็คือ Comfort เนี่ยจะสามารถปรับ Seat Comfort ได้เลยนะครับ กดเปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครขับนานๆเนี่ยแนะนำให้กด play นะครับ เบาะเขาจะขยับไปขยับมาครับจะทำให้รู้สึกนั่งแล้วสบายนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเรืองแสงของตัวรถหรือว่าไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้อัตโนมัติเลยนะครับ จะเลือกเป็นหลากสีหรือว่าเป็นสีเดียวก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แอปพลิเคชันถัดมาคือแอปพลิเคชัน ต่อบลูทูธนะครับรถรุ่นใหม่ๆก็รองรับการต่อบลูทูธหมดแล้ว แต่ว่ารถคันนี้นะครับรองรับทั้งระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบ Wireless แล้วนะครับ เพียงแค่เราต่อบลูทูธทิ้งไว้นะครับ รถเขาจะ Connect ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันของวิทยุนะครับ ก็สามารถเลือกสถานีที่เราฟังบ่อยๆได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันสื่อบันเทิงหรือว่า media เนี้ยจะเป็นการเปิดเพลงจากบลูทูธ ยู เอส บี หรือว่า เอ็ม พี สาม ที่เราต่อบลูทูธไว้นั่นเองนะครับ อันถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวรถ คุณสามารถตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้จากแอปพลิเคชันนี้นะครับ แอปพลิเคชันถัดมานะครับคือแอปพลิเคชัน Hybrid นะครับเขาจะโชว์ปริมาณแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ระยะทางของรถที่วิ่งได้นะครับ แล้วก็สามารถโชว์ระบบไหลเวียนพลังงานต่างๆนะครับ อัตราเบรกอัตราเร่งดูข้อมูลได้ทั้งหมดเลยจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ และแอปพลิเคชันสุดท้ายนะครับจะเป็นแอปพลิเคชัน Vivaldi Browser นะครับ คุณสามารถเล่นเบราว์เซอร์หรือว่าเปิด เว็บต่างๆ ได้จากแอปพลิเคชันนี้นะครับ และในส่วนของ แอร์เนี่ยก็จะ control จากตรงนี้เลยนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ แล้วรถคันนี้นะครับรองรับระบบ HEPA Filter เรียบร้อยแล้วนะครับ HEPA Filter ก็คือระบบที่สามารถกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วนั่นเอง ถ้าคุณเป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz คุณไม่ต้องกังวลเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะครับ และรถคันนี้นะครับรองรับการเปิดแอร์ล่วงหน้าได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่คุณตั้งค่าจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มกันบ้างนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ จะมี Battery Hold นะครับ Electric Hybrid Sport แล้วก็ Individual นะครับ สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้ตามที่คุณต้องการเลยนะครับ และปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่สามารถ เปิดดูรอบรถได้เลยนะ ว่ารอบรถเนี่ยเรามีอะไรบ้างสามารถหมุนดูแบบนี้ได้เลยนะครับ และรถคันนี้นะครับรองรับการจอดรถอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ สามารถจอดเอาหน้าเข้าหลังเข้าหรือว่าเอาข้างเข้าทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันถัดมาเนี่ยจะเป็น shortcut ของแบตเตอรี่นะครับ สามารถกดตรงนี้แล้วดูแบตเตอรี่หรือว่าระยะทางที่รถคันนี้ขับได้ได้เลยนะครับ และปุ่มรูปรถนะครับจะเป็น shortcut ของการเปิดปิดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟ hazard นะครับ และถัดมานะครับจะเป็นที่ปิดจอปิดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงจะอยู่ตรงนี้นะครับ และคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลายไม้แบบเดียวกันแล้วครับที่เป็น Black Open Pore Ashwood นั่นเองนะครับ เวลาเปิดก็แบบนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะสามารถใส่แก้วน้ำได้ สอง อันนะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี Type C ทั้งหมด สอง ช่องนะครับที่เป็น Fast Charge ด้วยนะครับ และรถคันนี้นะครับรองรับ Wireless Charge เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่คุณเอาโทรศัพท์เนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้เขาก็จะชาร์จอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนเวลาไม่ใช้ก็ปิดมาแบบนี้นะครับ คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับก็สามารถกดเปิดได้นะครับ สามารถใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีสล็อต ยู เอส บี Type C ที่เป็น Fast Charge อีก สอง ช่องนะครับ และในส่วนของด้านบนนะครับก็จะเป็นการ control ไฟต่างๆของตัวรถก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มีปุ่ม Call Me แล้วก็ปุ่ม เอส โอ เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝั่งคนขับก็จะมีที่บังแดดแบบนี้เปิดมาก็จะมีไฟแบบนี้นะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive กันบ้างนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ด้านหลังของ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับภายใน ดูโปร่งแล้วก็สบายตามากๆเลยนะ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนัง leather เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ โดยเบาะเนี่ยต้องบอกว่านั่งสบายมากตามสไตล์ E-Class เลยนะครับ และเบาะทั้งสองข้างเนี่ยรองรับเบาะเด็กนะครับ สามารถใส่เบาะเด็กได้ สอง อันนะครับ และตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะมีที่วางแขนนะครับ แล้วก็สามารถใส่แก้วน้ำได้ สอง อันนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ two step นะ ส่วนเวลาเรานั่งนะครับต้องบอกว่านั่งสบายมากนะครับ legroom เนี่ยเหลือเยอะมากนี่ผมตั้งเบาะไว้ที่เสา B นะครับ และ headroom เนี่ยเหลือเยอะพอสมควรนี่ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ นั่งสบายตามสไตล์ E-Class เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และตรงกลางนะครับก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะครับ สามารถปรับแยกซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะครับ และต้องบอกว่า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สี่ เนี่ย dimension เนี่ยเขากว้างกว่าแล้วก็ยาวกว่า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะ เพราะงั้นเนี่ยภายในห้องโดยสารเนี่ยก็เลยจะกว้างมากเลย นั่งสบายมากนะครับ และด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะหุ้มด้วยหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟ ambient light นะครับ ส่วนกระจกด้านข้างเนี่ยก็สามารถเปิดปิดไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับม่านแบบนี้นะครับ สามารถยกม่านเปิดปิดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับด้านหลังของ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขุมกำลังกันบ้างว่าจะเป็นยังไง ไปดูกัน และนี่นะครับคือหน้าตาขุมกำลังของ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive นะครับโดยเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกับเกียร์ ไนน์ จี Tronics นะครับและมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเพราะงั้นเนี่ยแรงม้า output ของรถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้าและแรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับเพียงแค่ หกจุดสี่ วินาทีเท่านั้นเองและทำ top speed ได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับสีดำ Obsidian Black นะครับสีขาว Polar White สีเทา Graphite Grey นะครับและเบาะภายในเนี่ยจะเป็นเบาะ Leather แบบนี้เป็นสี Macchiato Beige แบบนี้เลยนะครับสนนราคาค่าตัวของ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive นะครับจะอยู่ที่ สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณเนี่ยกำลังมองหารถสักคันหนึ่งนะครับที่ให้ทั้งเทคโนโลยีนะครับรุ่นใหม่แล้วก็ลุค classy แบบนี้ E สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจรถ Mercedes-Benz ก็ติดต่อผมได้นะครับ ผมชื่อแบงค์ครับเบอร์อยู่ด้านล่างนี้ ผมอยู่ที่ Benz Starflag ตรงดินแดงนะครับ และถ้าใครถูกใจคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะอย่างนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ